ก็กลับมาพบและก็ทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหลากหลายรายการเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ยังมีของเก่าที่ยังตกค้าง มาร่วมกันนะครับ มีประมาณสิบกว่าองค์ครับพอได้แบ่งปันพอได้ให้สมาชิกทุกท่านได้ส่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องหยิบมาส่องครับช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมครับศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก แปด สองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รายการนี้เอาไป ราคาพิเศษแบ่งปันนะครับผมสามร้อยบาททุกองค์นะครับเช่นเดิมเช่นเคยครับผม ราคายังเหมือนเดิมครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญวัดโสธรวรารามนะครับฉะเชิงเทรา ปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญนี้ ไม่ธรรมดาแน่นอน สวยคม ชัดเจน ท่านที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามก็ติดกดติดตามไว้นะครับผมจะได้รับ การแจ้งเตือนจากทางช่องเวลาอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ เหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม พอดีปีลึก พระห้าสิบปี สภาพยังสวยๆครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง รายการที่หนึ่งผ่านไปครับผม ไปเป็นรายการที่สองครับ เป็นหลวงพ่อสง่านะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสง่า เป็นเหรียญหล่อครับ ปีสามหก เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ ก็ดูง่ายครับผม น่าจะเป็นพระทางราชบุรีหรือเปล่าครับ ชอบองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนก็ทักมาขอข้อมูลขอรายละเอียดขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปรายการที่สามเป็นหลวงปู่จันทร์ครับเข็มมีอยู่ ปู่จันทร์นะครับ นครพนมนะครับผม ปีหนึ่งหก ราคาน่ารักครับผมองค์สามร้อยบาทไม่แพงครับ สำหรับที่ท่านที่อยากได้ไปบูชา ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน สวยครับองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับเป็นตะกรุด ลูกปืนนะครับผม ยันรอบเลยนะครับผม ไม่ทราบเกจิ ไม่ทราบเกจิไม่ทราบอาจารย์ ผู้สร้างนะครับแต่เก่านะครับตะกรุดตรงนี้ ตะกรุดดอกนี้ครับผมมีรอยจาน หัวท้ายด้วยนะครับ ประมาณเกือบเกือบสามนิ้วมั้ง ต่อไปเป็นตะกรุดเหมือนกันนะครับผมเป็นตะกรุด หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับออกวัดสวนส้ม ทำราคาให้ไปเลยครับ สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ งานปิดทองนะครับผม เป็นปิดทองลูกนิมิตนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระสามเหลี่ยมเนื้อผงน้ำมัน มีโค้ดด้านหลังนะครับ ไม่ทราบ อาจารย์ผู้สร้างนะครับ เป็นหลวงพ่อกวยหรือเปล่า รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาเก่า เนื้อเก่าๆ เนื้อว่านนะครับ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับผมอันนี้ทราบ เกจินะครับเป็นของ หลวงพ่อชำนาญนะครับวัดบางกุดีทองนะครับผม ในเลี่ยม กันน้ำสำเร็จรูปอย่างนี้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับสมเด็จ สามชั้น หลังศิวลีนะครับ ให้โชคให้ราบ เมตตามหาเสน่ห์มหานิยม เสริมดวงเสริมบารมี เนื้อผงใบลานนะครับสวยๆ เม็ดมวลสารฉ่ำๆ พิมพ์ทรงลึกๆเลยครับ จัดไปครับลูกศิษย์ลูกหา ไปเป็นพระเนื้อผงยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ พระที่ผ่านการใช้งานมาหนักหน่อยนะครับองค์นี้ ซื้อไปเอาพุทธคุณ ไปดูเนื้อครับผม อาจจะไม่สวย แต่พุทธคุณไม่เป็นสองรองใครครับพิธีดีพิธีใหญ่ พระดีปีลึกอีกองค์หนึ่งครับ ที่น่าสะสม น่าเช่าหาบูชาครับ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จพระสมเด็จสองหน้านะครับ สายพระสมเด็จ เล่นสมเด็จไม่มี ที่สิ้นสุดครับ ชอบแบบไหนรักแบบไหน ก็เลือกเล่นกันไปนะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านไป ใครชอบก็ทักมานะครับ เก็บปลายทางก็ได้ โอนจ่ายสดก็ดีครับผม ผ่านไปครับสมเด็จองค์ที่หนึ่ง องค์สมเด็จองค์ที่สองนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์นี้ มันจะมีการลงกรุมานะครับองค์นี้ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นมวลสาร เนื้อแกล่งขาวเหมือนงาช้าง ดูด้านหลังกันนะครับ สมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับผม ปกโพพุทธกวักนะครับ อาจจะเป็นของหลวงปู่นาคนะครับองค์นี้ มีคราบน้ำหมากคราบน้ำมันด้วยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า หก แปด สอง นะครับ ถ้าแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรมานะครับผม เดี๋ยวผมแอดกลับ อันนี้ศิวรี เจ้าคุณนอนะครับผมปีหนึ่งห้าหลวงปู่โตเสกนะครับองค์นี้ เนื้อหาสวยงามนะครับ เฮ้ยลีลาครับมาพูดผิดครับผมขอโทษขออภัยนะครับ เขาเรียก ลีลานะครับ เนื้อดีครับพระองค์นี้ ยันด้านหลังก็สวยลึก ปุโตเสกครับผม สุดยอดแน่นอน รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ เป็นสมเด็จ หนูแทะนะครับ น่าจะเป็นพระคูมูลนะครับผม ดูจากเนื้อหาพิมพ์ทรง พระของหลวง พระสมเด็จพระคูมูลนี้ได้ชื่อได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่มีส่วนผสมของ พระสมเด็จเยอะนะครับ จะมาตำตำตำแล้วมากดพิมพ์ นะครับรอยฟันหนู สูตรเนื้อพระสมเด็จระฆังของเราดีๆนี่เองนะครับ พระองค์นี้ สามร้อยบาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ช้าไปเร็วไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขาดตกบกพร่องประการใด ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก แปด สอง นะครับ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ